ครับก็วันนี้ก็มาเจออยู่ที่กับเซลล์แขกนะครับ Honda BigWing อุบลอีกวันหนึ่งนะครับผมก็ต่อจากนะครับEP ก่อนนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตในส่วนของตัวการรับรถเจ้า Big Bike นะครับผมที่โชว์รูม Honda BigWing อุบลนะครับผมว่ารับรถอยู่ที่เท่าไหร่แต่ละรุ่นนะครับผมเรามาต่อกันเลยนะครับอยู่ที่สายกลุ่มสายสปอร์ตนะครับผมสำหรับตัวแรกนะครับเป็นในส่วนของตัวที่เราโชว์อยู่ณตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว CB 1300 Super 4นะครับผมซึ่งตัวนี้มี voucher ส่วนลดช่วยดาวน์ให้อยู่ที่ 50,000 บาทนะครับผมลูกค้าทำเรื่องผ่านรับรถอยู่ที่ 7,500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัว CB 1300 Super 4นะครับ ตัวถัดมานะครับเป็นในส่วนของตัวรุ่น CBR 500R นะครับผมตัวนี้นะครับผมรับรถอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับมีให้เลือกทั้ง 2 สีเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานิดนึงนะครับเป็นในส่วนของตัว CBR 650R นะครับผมมีให้เลือก 2 โมเดลนะครับเป็นตัว Standard นะครับผมรับรถอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับแล้วก็ตัว e-cut รับรถอยู่ที่ 3,300 บาทนะครับ ถัดมานิดนึงนะครับเป็นตัว 500 Hornet นะครับผมCB 500 Hornet นะครับตัวนี้นะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีเลยนะครับมีสีดำสีแดงแล้วก็สีขาวอีกคันนึงนะครับพร้อมรับได้ทันทีเลยนะครับตัวนี้นะครับ Hornet เราจะรับรถอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ ครับถัดมาครับเป็นในส่วนของตัว CB 650R นะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว e-clutch นะครับซึ่งตัว e-clutch จะรับรถอยู่ที่ 1,000 4,800เอ้ยโทษทีนะครับอยู่ที่ 3,300โทษทีครับ 3,300นะครับตัว e-clutch CB นะครับส่วนตัว Standard อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับผม ส่วนตัว 650R นะครับ CBR 650R อย่างที่แจ้งนะครับตัว e-cut จะรับรถอยู่ที่ 4,800 นะครับเมื่อกี้โทษทีแจ้งผิดนะครับ ถัดมาเลยนะครับ CRF 450 นะครับผมตัวนี้ก็ยังว่างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนตัวฟรีทะเบียนพรบประกันภัยชั้น1นะครับผมแถมให้เลยนะครับ แล้วก็มีตัวพี่ใหญ่ครับ Glowing นะครับผมตัวนี้ก็ยังว่างนะครับสีขาวสวยเลย แล้วก็ CBR 1000นะครับผม Triple RSP นะครับผมตัวนี้โปรโมชั่นค่อนข้างร้อนแรงมากเลยนะครับก็ของผมนะครับก็จะมีในส่วนของตัวพร้อมรับนะครับ voucher ให้ 200,000 บาทนะครับลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมก็แถมฟรีนะครับทะเบียนพรบประกันภัยชั้น1นะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวเช็คระยะฟรี 3 ปีหรือว่า 18,000 กิโลนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ 0982656623 นะครับแล้วก็ช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับวันที่ 24-30 มิถุนายนนะครับผมชาว biker มุกดาหารหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับเตรียมพบกับบูธที่ Honda BigWing อุบลนะครับอยู่ที่ห้างโรบินสันมุกดาหารนะครับผมเราจะนำรถ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับไปส่งมอบให้กับลูกค้าโซนมุกดาหารนะครับแล้วค่อยเจอกันนะครับผม